เอาล่ะ หยิบเลยไหม
อันนี้หยิบได้เลยปะลีเกีย
เหลือเทพมารสวรรค์กับใครสักยมุนีมาเทรดยัง
เฮ้ยใครวะ
เหลือคุณทอกระดอกอ่ะ
คุณทอยังไม่ได้
เอาเหรอ
ขอบคุณครับ
ไหนทรอ
เอาล่ะคุณบอล
เขาเข้าไม่ได้เขาบอกมี
นั้นหยิบแล้วแคป
บอกว่าเข้าไม่ได้นี่
ผม จะหยิบแบร์เพาเทพ7ไป
เฮ้ยผมขอ 5.2 ได้ไหมคุณเปิ้ล
เอาดิผมเอา 4.3 อ่ะ
หยิบลีเกีย
ล้านหนึ่งอ่ะ
พยายามอันไหนเห็นแล้วมันเป็นของตัวเองหยิบของตัวเองก่อน
เนี่ยหมาเนี่ยคนละตัวเลยเนี่ย
ครั้งนี้โอ้โหรวยจัดเลย
เฮ้ยถ้าคุมันเดสขอก่อนได้ไหม
เอาเลยก็
เราฆ่ามาได้เยอะด้วยอ่ะ
นั้นผมไม่เอาเสื้อเฮลเลียนแล้วกัน
อย่างกับว่าวิ่งอย่างกับว่าเราเป็นแก๊งเกอร์วิ่งเหมือนแก๊งเกอร์เลยเมื่อกี้
เราเป็นแก๊งเกอร์แพรพาวสาม
ของสี่โลนนี่ดึงออกไปเลยไหมครับ
แก๊งเกอร์ที่มีรถถังติดไปด้วยหนึ่งคัน
อะไรนะ
มันมีของสี่โลนโยนออกไปเลยไหม
ไอ้สามมาโยนสามโยนไปเลยถ้ามีสาม
โยนแต่สี่เก็บ
ไว้ก่อน
ในแชทนี้นะ
เก็บไว้ก่อน
รวมส่งในแชท ไอ้เฮีย 1.3 แต่แม่งมันเกินมา 60,000 น่ะ
ไม่รู้ว่าผม1,600,000อ่ะ ก็คือพอดีเป๊ะเลยอ่ะ
ใครไม่ถึงก็มาตังที่ผมแล้วกัน
ฉีดเลเซอร์แตกอ่ะ
คุณสองไม่รีเหรอ
คุณสองไม่รีเหรอหัวฉีดเลเซอร์แตก
รีก็ได้ มีหัวฉีดเลเซอร์ให้เราไหม
ผมส่งในห้องแชทนี้เลยนะคุณบอล
ผมก็ส่งแล้ว
อ้าวเหรอไหนวะอ๋อนี่
มีอะไรให้รีวะเนี่ย
เฮียค่าซ่อม120,000โอเค
ทุกคนครับมีแมงมุมที่ปลาทูนะครับเพิ่งเกิดเลยครับ
เดี๋ยวหารของเสร็จจะไปวัดทูไม่ได้หรอ
สองเอาลีหัวเอมาแล้ว
แล้วกูก็ใช้หมาเลยเหมือนเดิม
ต่อไปหารของสมุดก่อนเลยตาสองสมุดหาร9คน
สมุดหาร9
แล้วก็มีกล่องมีเดียม ปลาทู7 นาทีครับ แล้วก็แร่ 5.4 เหลือ8 นาทีครึ่งครับ
คุณทอเหมือนเขาจะไม่เอานะน่ะออกไปแล้วน่ะ
คนละ11
เดี๋ยวเขาไม่รู้
อะไรอะ
คุณทอเขาไม่เอาเหรอ
จะไม่ออกไงครับ อันนั้น
ออกไปแล้ว นั่นน่ะ ออกวิ่งไปแล้วน่ะวิ่งไปไหนแล้ว
เฮ้ยไม่มียาพิษอีก
เนี่ยมันเหลือเศษ7อ่ะ7คือแบ่งนะ
แต่ผมคิดไปบอกเขาก็ได้ครับ
คุณชอมอ่ะเขาไม่เข้าดิสไงสื่อมันบอกไม่ได้ด้วยอ่ะเขาต้องมาเอาของ
ไม่ได้
เดี๋ยวผมไปพิมพ์ไปคลิปไปหาเขาให้ครับ
ไม่แล้วเราจะไป cover เหล็กก่อนไหมแล้วไอ้เหลือ
กี่นาทีแล้ว
แบ่งก่อนแป๊บ
8 นาทีหาเลยหาเลยเนี่ยหาเลยเดี๋ยว
สมุดแบ่งอะไรหรือยัง
สมุดหยิบ
แบ่งแล้วคนละ11มีใครไม่ได้ไหม
7ขอนี้
คนละ10หรือ11
สมุดผมได้แล้วนะ
7คือเศษ
อ๋อโอเค
โอเค
หยิบมาหมดแล้ว
19.8 หาร 9 เลยใช่ไหมครับ
อ่าฮะ
เติมไปอีกสัก20,000ที่คุณสอง
9.8ใช่ไหม
19.8 หาร 9
หมุดเขายังไม่ได้หยิบ
คนละเท่าไหร่
มีคนนึงไม่หยิบสมุดอ่ะแป๊บนึง
เอาคน
ไม่อันนั้นคือเศษ
มันเหลือเศษ
11เล่มข้างล่างเห็นเปล่า
อ๋อ
ใครยังไม่หยิบอ่ะ
มองอ่ะเขาไม่เข้าดิสอ่ะ
เขาหยิบผิดเขาไปหยิบ7เขาไม่ได้หยิบ11
เขาเข้าไม่ได้
7ผมเอาไปไว้ข้างบน
อ๋อ
งั้น
หยิบออกมาก่อนหยิบออกมาก่อนถ้างั้น
ดึงเอาไปเก็บไว้ช่องอื่น
ดึงแก
โอเค
ดึงไว้ช่อง
19.7 หารใหม่
แล้วเดี๋ยวหยิบให้หมดแล้วเหลือเท่าไหร่ก็คืออันหน้าของเราถูกปะ
โอเค
อันนี้197
2.18
ประมาณ 2.1 อ่ะ 2.18888 2.19 แล้วกันทวน
2.19 ใช่ไหม
2.18 นะ
คนละ 1M ก่อน
2.19 ก็ได้
2.19
มันตามนั้นอ่ะไป
หยิบคนละ 1M อ่ะ
ฮะทำไมหยิบ 1M อ่ะ
หยิบคนละ 1M ก่อนมันจะมีคนที่หยิบไม่ทันมันจะได้ของขยะไงครับถ้าหยิบกันรวดเดียวหมดเลยอ่ะตัดปัญหาแบบคนหยิบช้า
โอ้หยิบอย่างเงี้ยยังใช้ได้ก็ใช้ไป
ตอนนี้ผมเจอ Ender 2ตัวนะครับมีคนหนึ่งใส่เซตสู้เทียบ8แล้วก็อีกตัวหนึ่งเป็นชุดแกตครับแกตเลย
เหลือกี่นาที
ครบยัง
เหลืออยู่6นาทีครับ
ครบแล้วใช่ไหม
กล่องเหลือ4นาทีคุณสอง
โอเค
หยิบที่เหลือ
แมงมุมยังนิ่งอยู่
งั้นหยิบที่เหลือเลยนะ
หยิบที่เหลือเลยใช่ไหม
2.18 เลยครับ
2.18
เดี๋ยวผมพิมพ์ขู่มันก่อนว่า my team is coming
ไม่อย่า
มันวิ่งไล่ผมอยู่ไง
แล้วยาพิษที่อะไรมาเนี่ยเต็มไปหมดเลย
2.18
มีหมาป่าด้วยนะบอกก่อนคุณสองไอตัวนี้รวยๆอยู่นะไอตัวเนี้ย
เมื่อวานโอ้ย2วันนี้เรากระทืบมันขี้แตก
ลงห้องนี้ใช่ไหมครับถ่ายลงห้องนี้ใช่ไหม
โอเคสองอันเท่านี้
ห้องนี้เลย
อวารอนบ้านเราเชื่อมไปวิลโลเชส
ถ่ายลงห้องนี้ใช่ไหม
วิลเชดอะไรนะวิลเชดไมล์เหรอ
ใช่
ใครเอาผมระเบิดไปแล้วมั้ง
49 นาทีปิด เอ้ย26 นาทีปิดนะทีมา
สองสองเท่าไหร่นะ
218
2.18
212แล้วผมอะ
ฮัลโหลผมไปแล้ว กระหายสงคราม
ไป 5.4 พกที่แกะกันไปด้วย
ทำไมคุณบอสมาขอผมเขาตี โอ้ยโอ้ยโอ้ยมีสามคนแล้วนะ ตอนนี้ใส่อีกคนหนึ่งใส่เทียบเจ็ดเคิร์ด
217แล้วแคป
เอนเดอร์เอนเดอร์เอนเดอร์
ใครจะไปจอยมาใครจะไปจอยเอ็กมา ใครมีชุดแกะเอาไปด้วยนะ
ผมแค่มาดูให้นะ
ชุดแกะของ
อะไรอะ อะไรวะ
วะยังเบรกอยู่ที่คุณเตอร์มาเหี้ย
เฮ้ยเฮ้ย ganker หน้าบ้านว่ะมาหน่อย
ออกเลย
นะ
ganker หน้าบ้านออกมาหน่อยออกมาหน่อย มี healer มีปืนเลเซอร์
พร้อมไหมรถถัง
ฮะ
รถถังพร้อมไหมเอาออก
พร้อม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 รถถังพร้อม
ทำอะไรกันอยู่อะครับ
วิ่งโรมไป
ดักฆ่า ganker ในอวารอน
ออกมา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 ให้หมดออกมาให้หมด
มาเด้
ganker อวารอนบ้านเรามันใส่อาวุธไม้อะต้นไม้
ลงใส่เลยคุณสองลงเกี่ยวแม่งเลย ไม่ร่วงไอ้เหี้ยนกอย่างบาง
ไอ้ยา รีบออกมากันเกินว่ะเอาจริงๆ จะเกี่ยวซะก่อน
เฮ้ยเฮียมีไอ้นี่ด้วยอ่ะแม่งมีไอ้อาวุธไอ้เนี่ย Energy Chopper
เห็นแล้วเห็นแล้ว
ให้หน่อย
เท่อย่างเท่เลย
ที่วิ่งไปอ่ะวิ่งไปเราวิ่งไปทางประตูนะ เอาจะเป้าหมาย
อันตอนนี้แจ้งก่อนนะครับ มีไวซันมาเพิ่มใส่เทียบ8อีกตัวหนึ่ง ก็น่าจะรวมๆประมาณ 3-4M อะครับทั้งหมด
ผมจอยไปแล้วอ่ะผมจอยไม่ได้อ่ะ
มีประมาณกี่ตัว
เอาที่แกะ
มีทั้งหมด
ไม่ได้เอามา
ที่เจอประมาณ 4 ตัวครับ ชุดแกะหนึ่ง สี่ตัว
ไปเร็วไปนู้นก่อน
ตู้สาม
ไปประตูประตูประตูได้นัวประตูได้นัว
ปลาทูปลาทูมีกล่องมีเดียมอีก1 นาทีครับ
หยิบโอซีมาวะ
แล้วก็
โอเคนะครับ
มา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 เราไปประตูเราไม่ต้องสนใจ
กำลังไป
แร่เหลือ3 นาทีครับ
ทานทานทานกำลังจะเข้าประตูแล้วกัน
เราฮิวเรามีฮิวไปก่อน
เอา
ผมเอาฮอลโลฟอร์มาแล้ว
ผมไม่
หยิบฮอลโลฟอร์เพิ่มไปหยิบฮอลโลฟอร์เพิ่มไป
เฮ้ยไม่ผมเอามาแล้วเอาไว้เพิ่มมา หยิบใบเพิ่ม
ผมใส่ ระเบิด
มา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 โปรฟิตตึงๆมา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 
กูซามอเลย
ผมหยิบฮอลโลมาแล้ว เอาไว้มาเลยเอาไว้มาอีกหนึ่งน่าจะไหวอยู่
ตอนนี้กล่องมีเดียมเหลือ 35 วิครับ มันเหมือนมันจะซัดกันนะ
ให้มัน
งั้นเรารอเดี๋ยวดีกว่า
เดี๋ยวปอเปียวจะไปหลอยหลัง
ไม่เดี๋ยวเราจะไปช่วยห้ามเขาเอง
Ender ลงละ Ender ลงละ
บวกกันใช่ปะ
ยังครับยังไม่เริ่มยังไม่เริ่มยังไม่เริ่ม White Sun มาแค่ตัวเดียวครับ White Sun มาแค่ตัวเดียว
มันบวกกันแล้วบอกมันบวกกันแล้วบอกจะได้เข้าไปเพื่อ
เนี่ยมาลงได้เนี่ยมาลงละผม
ต่อยกันยัง
ผมเปิดเลยนะ
ยัง
ไม่รอมันเปิดก่อนอย่าเพิ่งเข้าไปอย่าเพิ่งเข้าไปรอมัน
ไปอย่าไปรอมันตีกันก่อนรอมันตีกันก่อน
ต้องเข้าอะครับ เพราะว่า White Sun มีตัวเดียวครับ White Sun มีตัวเดียว
โอเค
กล่อง
โอเค
กล่องต้องมาเลยครับ เดี๋ยวผมจะป่วนไว้ให้ก่อนนะ
โอเคปวดเลยครับ
อยู่ map ไหนกันนะครับ
อยู่
ประตูครับ
ประตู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 
แผ่นล็อกประตูครับเอ็ดแล้วลงล่างขวา
ไม่ต้องกด OC ก็ได้คุณเจมส์
ต้องเปิดเผื่อไว้กันเพราะว่าหิวไม่มีนะบอกกัน
โทษที
หิวมาจะถึง
กูตายแน่ๆไอ้กูตายแน่
เพชรเท่าไหร่อ่ะโหย5.1คุณเกมเอาไปหาไล่ตัวที่แพงไม่ได้เหรอวะ
ๆมันมีตัวหนึ่งที่แปลงอะครับเฟน White Sun นะครับ
โอเคตายหนึ่ง
ได้กล่องปะเปิดกล่องดิเปิดกล่องใครเปิด
คุณสองมันขึ้นเมาส์อัพอยู่ขบวน
อย่าบอกว่ามันเปิดกล่องได้
จะสับลิ้นได้ละ
White Sun อยู่นี่ White Sun อยู่นี่ขี่เสือดำขี่เสือดำกำลังไปฝั่งนู้น
เฮ้ยคนแก่คนแก่คนแก่เลยกับมาเลยคนแก่เลย
White Sun อยู่นี่
ไม่มีคนแก่เลยเหรอ
White Sun ขี่เสือดำอยู่นี่
โอเคโอเคเดี๋ยวผมไปให้ก็ได้
มันวิ่งไปข้างล่างมันวิ่งไปข้างล่างไปหาสีน้ำเงินกับสีแดงข้างล่าง มันเดินวนอยู่มันเดินวนอยู่ผมปิงอยู่นะผมปิงอยู่นะข้างล่างรอหนักหน่อยมันวิ่งขึ้นไปมันวิ่งขึ้นไป มันโดน
เฮ้ยเสือดำด้วย
ใช่
เสือดำใช่เสือด
ตรงปิงเลย
แต่ทำไมไม่ลง
ข้ามมาแน่นอนมันใส่บน
มันกดรองเท้าแล้วมันกดรองเท้ามันกดรองเท้าวิ่งไป
คุณเป้แกะใช่ไหม
อย่าลืมทิ้งคนไว้ดูตรงที่แก่นนะ
ำเดี๋ยวผมไปให้มีคนแกะไหม
คุณเป้แกะ
ไม่ได้ยาพิษมา
โอเคโอเคงั้นผมไม่เอาไปนะ
ที่เหลือไล่คิวเลย
กล่องที่บ้าน4 นาทีนะ
เนี่ยมีแมงมุมด้วย
ไม่เอายาพิษมา
หวานฉ่ำ
ถือเฮลเบิร์ดมาถือเซตสมองมา
ตอนนี้มีสไปเดอร์ด้วย
ไม่มีใครตามเลย
กันเลยกันเลยแต่กินยาใช่ปะ
เอายามาเหรอถ้าเอายามาก็ดี
เอาเท่าที่ได้ละเบิ้ลกว่านี้โดล่าเบิ้ลกว่านี้เบิ้ลหน่อย
เยอะกว่านี้
ไม่มีบงไม่มีเบิ้ลเลยเหรอ
เบิ้ลกว่านี้
เอ้ยเบิ้ลแล้ว เงี้ยน้อยทำไมแม่งติดแต่พรีเมียมอ่ะ
ปองปองปอง
ไอ้นี่ไง
แล้วก็มีกล่องมีเดียมบ้านเรา3 นาทีครับ
ไปเอา
แมงมุมมา
แมงมุมก็น่าสนใจนะ
ไปเอาแมงมุมก่อนได้เลยครับเพราะว่าบ้านเราที่เดลมีเพื่อนเราอยู่ประมาณ3 คนครับ
ดาดุยตายเหรอ
ตายครับเซ็ตเป็นล็อกเองครับ
อ๋อ
สัก50ได้ไหม
ได้
ป่วนป่วนเฉย
ผมแค่ลงไปป่วนให้เลย
เอาอะไรกับเฮลเบิร์ดอะ
53ได้เท่าไหร่สัก1.5 ล้านได้ปะ
เกินดิมันราคามันอัพนะ
ไม่แน่ใจ
วันนี้ราคาอัพไงต้องขายวันนี้นะ
1.8
วันนี้โต้เหมือนจะขอจอยตี้เลย
ขายดิบอ่ะวันนี้ขายดิบยิ่งขายดีเลย
จะทำแต่ว่าคนนี้คนไทย มาจอย ไปเดอร์พอเกินมันก็แต้มเท่ากันอยู่แล้ว
อ้าวแล้วเขาจอยแล้วเขายิปตี้ทำไมวะน่ะ
ไม่รู้แต่ครับ
เขาจะมาเอากล่องมีเดียมบ้านเราที่เดลครับ
ไปทีขี้ไหลเลย
โอ้ย 7.3 วอจ้า
อ๋อ คุณเมอร์ซี่เขาบอกว่าให้ปรับปาร์ตี้รูทให้ทีครับพอดีว่าจะเปิดกล่องนาทีครึ่ง ขอบคุณครับ
คุณแพะ
มีคนนะมีแก๊งว่ะ
แก๊งใครอะไรวะ
เดลครับที่เดลขอโทษทีครับ
เมื่อกี้นี่แน่เลยไอ้ที่ขี่นกกันหน้าไฮเอาเราอ่ะ
อะไรวะปะ
กี่พันล้าน
400,000 เก็บเลย
เอาฟรีรูทเหรอ
ฟรีรูทเก็บไปรวมเหมือนเดิมเอาไป
สองเราตีสไปเดอร์แล้วไม่กดไง
บอกผมด้วยว่ามันฟรีรูทผมจะได้ไม่ลง
ไม่ต้องลง
ไม่ต้องลงไม่ต้องลง
รถถังก็ไม่ต้องลงอยู่มันนั่นไปดีแล้ว
นั่นแหละเห็น 8.3 ตกก็ไม่ต้องลงครับรอ2 นาทีเดี๋ยวผมเก็บให้สบาย
ใช่
กระโดดลงอย่างเร็ว
ตกก็ไม่ต้องลง
ไอ้เหี้ยจะวาร์ปสักหน่อย What the fuck
แองเกอร์รู้อะถามว่าอะไรวะแหละที่มันบินบินอยู่เมื่อกี้
น่าจะเป็นใน3ตัวเมื่อกี้อะที่มันไปวิ่งป่วนๆหน้าครับหน้าหายเอาเราอะ
มาทำทรง
เดี๋ยวนะ
ไอ้บัดเดียนเด้อ
ไอ้ตัวนั้นตายเหรอถึงได้เสือดำมาด้วย
ไม่ตาย
ไม่ตายมันรอดกดมันกดรองเท้าวิ่งมันกด
มันกด skill เสือวิ่งเข้าวาไปเลย
แต่อย่างว่าแหละเสือดำแม่งแก๊งโคตรยากอ่ะ
ไม่คนอยู่ตรงนั้นตั้งเยอะ ไม่มีคนลงเดินมาเลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
แต่ว่าถ้าว่าเกี่ยวติดแม่งก็ล่วงนะเมื่อกี้อ่ะ
จริง คุณภาพระดับ10 ล้านนะเว้ยเสือ
10เลยเหรอ
ไม่ มันเทียบเท่าอีเสือหน้ากากไง
อ๋อ
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวฮัตกี้มาเดี๋ยวแม่งก็ตกอีกอะไอ้เสือหน้ากากอะ
หมาป่าที่เข้าใหม่วันนี้ก็ของดีนะ
ฮัตกี้มาแล้วไงฮัตกี้เข้าแล้วไงปื้ม
เออไอหมาป่าของเดือนนี้อ่ะ
มันยังไม่มีคนได้ไง Market Value เลยยังไม่ขึ้น
ถ้าได้หมาป่าของเดือนนี้มาขี่แก๊งกันชิลเลยของดี
แก๊ง ไซบีเรียน
ต้องซื้อเก็บเลยอันเนี้ย
ซื้อตุนหมาป่าของเดือนนี้
เฮ้ย มีหัวแดงหน้าบ้านอะดูดฝุ่น
ใครอะไรวะปะ ไม่อยากเจอมันอ่ะ
มันนี่ก็บอกว่ามีกล่องอยู่ที่วูดอีก ของที่วูดนะ มีเดียม ไอ้กล่องที่วูดนะผมไม่รู้กล่องไหน
เพื่อคนของกลับเมืองกันปะ
น่าสนใจนะครับ เพราะว่าของมันเต็มไปหมดเลยในเฮโดตอนนี้
ให้เอาเต็มแล้วอ่ะ
เฮ้ยสีฟ้าข้างหน้ามีแกงมีนั่นดูดฝุ่นเพชรดูดฝุ่น อยู่ข้างหน้า นี่มันจับผมแล้ว
อยู่ไหน
ปิงปิงปิง
ตรงไหนขอปิงเลยครับ
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
ปิง
ไม่น่าเตียนเดสเหรอ
ตายเหรอ
ตีนเดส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 
ลงมาชั้นล่างได้ปะ
เออแม่งเล่นคุณติด undead ได้นี่มันเป็นใครวะ
มันเป็นเซต one shot ไงล่ะ
อ๋อเจอ one shot เหรอ
one shot one shot
ไม่เป็นไร
อีแมนซีเพจอย่างนั้นเหรอ คิดว่ามึงจะรอดอย่างนั้นเหรอ
เนี่ยถ้าแม่งโดนอย่างนี้ในเอ็ดโดนอย่างนี้ในเดลใน map เดลบ่อยๆแม่งก็ไม่มากันแล้วเนี่ยไอสัตว์เข้ามาก็ตายเข้ามาก็ตาย
200,000เยี่ยมโอ้ยอาหารอาวารอน
อาหารอาวารอนอาหารแพงกว่าของตัว
เออไม่กินเลย
มาแบบ
สวัสดีเฮาเบิร์ดจากในกล่องใช่ไหมเนี่ย
ใช่แล้ว เก็บมาเล่นนั่นแหละใช้สมอง
นี่จะไปไหนต่ออ่ะ
ได้มาแล้วก็ใช้เลยนะ
ไปเก็บรู้ก่อนอุ้ยเราเยอะจัดเลยว่ะ
แป๊บนึงนะครับของที่คุณทอกระดอกที่เขาต้องได้คือแก๊ง3ใช่ไหมครับ
แก๊ง3เอาไปให้หมดเลยที่เหลือ เพราะคนอื่นหยิบหมดแล้ว
2.8 ถ้าเหลือจะโยนเข้าคิว ให้ของไปเหนื่อยเล่น
6 นาที
6 นาที
ส่องไกลเข้าไปดู
เอาไปให้หมดเลยครับเพราะว่าของคิว
พูดถึงเอาไปให้หมดเลยก็ได้เพราะของที่เหลือมันเป็นพวกอะไรนะ ไอ
ของแดง
ของตีบอกไอตีบวกอะไรพวกเนี้ย
นั่นแหละเอาไปให้หมดเลยครับ 2.8 ก็เอาไปเลย
บอกว่าเขาหยิบไปหมดเลย
ผมพิมพ์บอกไปแล้วครับผมพิมพ์บอกไปแล้วครับ
ของคิวไม่มีช่องว่างแล้ว
2.6 อ่ะ 2.6 2.8 เอาไป
ไม่ได้พูดถึงนะดิของกิวอ่ะกิวบ่นอยู่
มีเดียมบูด6 นาทีนะครับ
ต้องให้มอดิโต้เข้าไปดูกันว่ามีแล้ว
ไอ้พวกนี้เอาไง
2.67 เนี่ยตาจอมหยิบไปให้หมดเกลี้ยงเลยเอาแบบโล้นไปเลยให้โล้นไปเลย
แต่จอมเขาไม่ได้อยู่ในดิสครับ
พิมพ์บอกเขาไปเลยเนี่ยว่า
เนี่ยผมพิมพ์บอกไปแล้ว
เออนั่นแหละเอาไปให้หมดเลย
ถ้าไม่มีอันเดสเมื่อกี้ตาย
โดน
ตายแน่นอน
โดน ganker ก็นึกว่าโดน ganker โดน one shot เหรอเนี่ย
เขาบอกแล้วว่ามันเป็น one shot ประเด็นอะ รอดปะ
เขาบอกเต้นดูดฝุ่นนะ
เลือดปิ่มๆเลยเมื่อกี้
ถ้าเมื่อกี้โดนหมีตีตกตายนี่ตลกจัด โดนหมี stun แล้วตายอ่ะ
ไม่ถ้าโดนหมีตบอย่างน้อยมันก็แค่ล้มมันไม่ตาย
รูปได้อยู่
โอ้โหไอ้เหี้ยเดียกีฟ2อันแบร์เท้า2อันกูหัวจะปวดอ่ะ ของไปขายกว่า3 ล้านเอ้ย มีจะไปเล่นไหนต่อไหมครับ
ขนของไหมครับ ผมให้คอนเทนต์
คุณสองขน
ขนของไหมครับ
ของ
ไม่ใช่อะไรถ้าจะขนของนะจะให้นำให้หน่อย พอดี
ยังไงผมจะขี่รถขนนี่ไง
มันเยอะมากคิดดูดิผมเอาเต็นท์ผมเต็นท์ฟอร์ดมาเล่นประมาณ6 อันอยู่ในเนี้ยยังไม่ได้ขนไปขายเลย
ผมจะเกาให้ได้นะ
ใครมานอนเป็นศพตรงนี้
แล้วไอ้ที่ไปฆ่ามาพวกเมื่อกี้เราจะไว้ไหน
แก๊ง3เหมือนเดิม
แก๊งสามเหมือนเดิมเพราะว่าคุณจองเขาเคลียร์ออกอยู่แล้วรอเขาเคลียร์เสร็จ จะหมดอยู่แล้วนะ หมดแล้วใส่เลยแก๊งสามเคลียร์จบรอบ
ไปกันเถอะไปขนของกันดีกว่า
ไม่เวอร์ก่อน
ถ้าคนสองไม่ได้ขนก็ นำให้หน่อยครับ